เรามาต่อกันที่ข้อที่ 2 นะครับกำหนดให้ f(x) เท่ากับ 2x บวก 7 และ gx เท่ากับ 12 ลบ x จงหาคำตอบต่อไปนี้ ตอบคำถามข้อ 1 ถึงข้อ 2 เรามาต่อที่ข้อ 2 นะครับ fog 2เท่ากับเท่าไหร่ อย่างแรกนะครับ เราต้องผ่า o นะครับ และเราต้องหา g 2ก่อนนะครับ หาคำตอบได้เราจะมาแทนใน f นะครับ เราก็จะได้เป็น g 2เท่ากับ แทนในสมการนี้นะครับ ก็จะเป็น 12 ลบกับ 2 เท่ากับ 10 เราก็จะนำ10 มาแทนใน f นะครับ เราก็จะได้เป็น f 10 เท่ากับ 2 คูณกับ 10 บวกกับ 7 2 คูณ 10 เป็น 20 ลบกับ บวกกับ 7 ก็จะเป็น 27 นี่คำตอบของเรานะครับ ตอบ 27